พอจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะเราขับรถมาทางอำเภอคลองเขื่อนนะครับคุณผู้ชมครับตรงเข้ามาอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมาถึงตรงนี้ฮะสวนปาล์มฟาร์มนกเป็นสวนปาล์มฟาร์มนกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มูลค่าของนกนะครับอย่างตัวสีน้ำเงินนะฮะ ล้านกว่าบาทต่อตัวนะครับ
มันเกาะได้นี่
โอ้โห
เจ็บนะพี่อ๋อ
โอ้ย อ๋อ
เจ็บแน่
อ๋อ
ให้รู้สึกว่าให้รู้สึกว่าคิว
โอ้โหเสียงมันเคี้ยวไอ้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
นี่พี่ตู่นะครับพี่ตู่อย่างตัวที่อยู่บนไหล่ผมเนี่ยพี่ประมาณเท่าไหร่พี่ผมบอกไปว่าล้านหนึ่งถูกปะ มันแพงเพราะอะไรถามหน่อย
มันจะเป็นมาคอที่ที่ใหญ่ที่สุดครับนิสัยเขาจะเชื่องพวกนี้อายุจะยืนนะครับหกสิบปีขั้นต่ำเขาครับ
แล้วเดี๋ยวมาดูอีกตัวนึงผมเห็นเหมือนนกพิราบเลยตัวสีเทาๆอ่ะ
อันนั้น African Grey ครับผม
ฮะแอฟ
African Grey ครับ
African Grey เหรอ
ครับผม
อุ้ย เป็นเกย์ผิวดำเนี่ยเกย์สีเทานะครับตัวไหนครับ ตัวนี้ใช่ไหมฮะที่มีหน่วยความจำเยอะที่สุด
อ่าใช่ครับผมที่ฝรั่งเขาจัดอันดับครับ
อย่างพันธุ์นี้เราจะเห็นกันค่อนข้างบ่อย
ครับผมอันนั้น blue blue and gold ครับผม
อันนี้มัน Blue and Gold ที่เขาเดินมาหาผมบ่อยมาก
นี่ scarlet ครับผม
scarlet ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ถ้าลูกมันอยู่ที่แสนสองครับผม
ฮะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรเธอ แก้วเหรอ มีแฟนยัง อันแน่ เขินพี่อะดิ ผมว่าไม่ใช่นกแก้วแล้วเป็นเจ๊เนี่ยครับผม โอ้เนี่ยเราเราขึ้นมาด้านบนครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มาดูพัฒนาการการฟักไข่ของ นกแก้วพันธุ์ต่างๆถ้าในกรณีไข่ร้าวเนี่ยเขาจะต้องแบบเอากาวมาทายนะคุณผู้ชมจากนั้นเอาเข้าตู้ฟักเข้าตู้ฟักเกือบเดือนนะครับแล้วคุมอุณหภูมิให้อบอุ่นเหมือนแบบแม่เป็นคนฟักเองพอออกเสร็จปั๊บ ก็ต้องมาเลี้ยงในตู้อบไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่อยๆ
นี่นี่นี่ใช่ไก่ย่างมาเนี่ย
<laughs> ย่างแล้ว
คุณแบบดูอุ่ยตายแล้วอ่ะ
นี่ระยะมันยังเป็นเดือนๆอยู่เลยนะคุณผู้ชมครับดูดิ
เนี่ยดูดิ ตายแล้วหน้าตาน่าเกลียดน่าชังมากเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเล่นกล้องด้วยโตขึ้นเป็นดาราแน่นอน ชอบใจนะ